ผู้หญิงคนนี้นะคะได้เข้ามาแจ้งความในสภ.เมืองขอนแก่นนะคะให้จับอิลสลิก ประมาณว่าแฟนของอิลสลิกนะคะเป็นผู้หญิงอะมาจ้างนางให้ไปเป็นเหมือนแบบคนทำอาหารมาเป็นแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่คุยไปคุยมานะคะก็ให้ผู้หญิงคนนี้ไปทำหน้าที่แทนก็คือเหมือนไปมีอะไรด้วย แล้วก็บอกว่าประมาณว่าแฟนอิลสลิกเนี่ยเลิกกันแล้ว แล้วนางก็ไปมีอะไรกับอิลสลิกประมาณสาม สามครั้งสี่ครั้งประมาณนี้นะคะแล้วก็แฟนของอิลสลิกเองอ่ะเขาให้ผู้หญิงคนนี้กินยาคุมแต่เป็นยาคุมแบบยี่สิบแปดเม็ดไม่ใช่ยาคุมฉุกเฉินคนนี้เขาก็เลยกลัวว่าจะติดโรคติดอะไรอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างก็เลยมาแจ้งความนะคะตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวนะคะเพราะว่ามันเป็นคดีอาญาตามมาตราสองแปดสองผู้ใดสนองความใคร่ของคนอื่นเป็นธุระจัดหาหรือล่อพาไปทำอนาจารไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย ถึงเขาจะยินยอมก็ตามต้องระวังโทษต้องระวังโทษจำคุกหนึ่งปีถึงสิบปีหรือปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน บาทนะคะ ผู้หญิงคนดังกล่าวก็ได้อ้างว่ามีมีคนโดนเหตุการณ์แบบนี้มาหลายคนแล้วก็คือว่า เหมือนเขาจะติดตามกับพวกแฟนคลับเพราะว่าคนนี้เขาก็เป็นแฟนคลับของอิลสลิกเหมือนกันแล้วก็มีการติดต่อจากแฟนของอิลสลิกว่าให้ไปเป็นแม่บ้านไปทำอาหารแล้วก็มาคุยกันตอนหลังมาตกลงเรื่องการไปมีอะไรกับตัวอิลสลิกเอง จากที่อ่านอ่านดูก็เหมือนผู้หญิงเขาเต็มใจแหละ แต่ มารู้ตอนหลังว่าอิลสลิกกับแฟนเขาไม่ได้เลิกกันตามที่ผู้หญิงเขาพูด แล้วก็เหมือนรู้สึกว่าโดนหลอกมาก็เลยเข้ามาแจ้งความเพราะว่ากลัวท้องแล้วก็กลัวเรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ตอนนี้กำลัง รอตัวอิลสลิกเข้ามาให้คำตอบแล้วก็มาสอบปากคำกับตำรวจอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ